สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ มาครบสองตัวล่างนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ วันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ เลขไหนจะมานะครับสูตรไหนจะเข้า สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็มีตัวเลขอยู่แค่ สามตัวเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับผมบวกกันสองครั้งบวกร้อยบนบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสามนะครับ สูตรที่สอง ใช้สิบหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสามครั้งนะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกห้าบวกหนึ่ง ก็มีตัวเลขสามตัวเช่นกันนะครับ ลงให้สองสูตรจะได้เทียบชนกันนะครับว่ามัน ชนตัวไหนนะครับ มาดูงวดแรกนะครับ ที่ทำย้อนหลังไว้ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก ห้าห้านะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ห้าหกเก้า สูตรที่สองคำนวณได้ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวเลขที่มันเหมือนกันก็คือตัวเด่นที่จะมานะครับ มีเลขห้า เหมือนกันอยู่แค่ ตัวเดียวนะครับเลขหกเลขเก้าศูนย์หนึ่งก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นงวดนี้ ได้เลขห้า ตัวเดียว แล้วก็ผลรางวัลออกเบิ้ลห้าห้านะครับเลขห้า ก็มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่ง สามสี่เจ็ด สูตรที่สอง เจ็ดสองสาม เลขสาม เหมือนกันตัวแรก ตัวที่สองเลขเจ็ด ดังนั้นงวดนี้จะเหมือนกันอยู่สองตัว คือเลขสามกับเลขเจ็ดนะครับ สามกับเจ็ด คือตัวที่ชน ผลรางวัลออกเจ็ดสามนะครับถ้าชนสองตัวแบบนี้ก็ ฟันธงได้เลยนะครับ มาแน่นอน แต่ตัวไหนจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยแค่นั้นเองนะครับ สามมาหลักหน่วยเจ็ด มาหลักสิบสลับกันนะครับ ถูกเป็นงวดที่สองนะครับงวดถัดมานะครับ ห้าหกเก้ากับเก้าสี่ห้านะครับตัวเลขที่เหมือนกันตัวแรกเลขห้า ตัวที่สองเลขเก้า นี่นะครับ ได้ห้ากับเก้า คือตัวที่ชนนะครับ ผลรางวัลออกเบิ้ลเก้าเก้าดังนั้นมันก็จะเข้าเพียงแค่ตัวเดียวนะครับมันเบิ้ลนะครับ เข้าที่เลขเก้า งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง สูตรที่สอง หนึ่งหกเจ็ด ตัวแรกที่เหมือนกันนะครับเลขเจ็ด ตัวที่สองนะครับเลขหนึ่ง แปดกับหกไม่เหมือนกันนะดังนั้นงวดนี้เราได้ตัวเด่นสองตัวคือเลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ สูตรจะคำนวณย้อนหลังไปก็ได้นะครับ งวดนี้ออกเจ็ดหนึ่งนะครับเข้าตรงนะครับเลขเจ็ดหลักสิบ เลขหนึ่งหลักหน่วยนะครับถูก เป็นงวดที่สี่ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่ง คำนวณได้ห้าหกเก้า สูตรที่สอง ศูนย์ห้าหก ตัวเลขที่เหมือนกันมีเลขห้า กับเลขหก นี่นะครับ ส่วนเลขเก้ากับเลขศูนย์ไม่เหมือนกันนะครับ งวดนี้ก็จะชนอยู่ที่ห้ากับหก ห้ากับหกคือตัวที่ชน ผลรางวัลออก หกห้านะครับออกสลับกัน เลขห้ามาหลักหน่วยเลขหก มาหลักสิบ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับถ้ามันไม่เบิ้ลนี่ยังไงก็ต้องถูกนะครับ นี่ถ้ามันไม่เบิ้ลอย่างงวดที่ออกเก้าเก้านี่นะมันชนสองตัวมันก็มาแค่ตัวเดียวนะครับ อย่างงวดที่เบิ้ลห้าห้ามันมาแค่ตัวเดียวตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์สาม สูตรที่สอง สามแปดเก้า ตัวเลขแรกเลขเก้า ตัวที่สองเลขสาม เลขศูนย์กับเลขแปดไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นงวดนี้ ได้ตัวเลข เหมือนกันอยู่สองตัวคือเลขเก้ากับเลขสาม เก้ากับสามคือตัวที่ชนนะ ผลรางวัลออกเบิ้ลอีกแล้วนะครับเบิ้ลเก้าเก้าดังนั้นมันก็จะเข้าแค่ตัวเดียว นะครับถ้ามันเบิ้ลมันก็จะเข้าแค่ตัวเดียวนะครับ เข้าที่เลขเก้า แล้วก็มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์สาม สูตรที่สอง สี่เก้าศูนย์ ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับคือเลขเก้า ตัวที่สอง เลขศูนย์ เลขสามกับเลขสี่ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นงวดนี้ตัวเลขชนกันที่เลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับ เก้า กับ ศูนย์ ผลรางวัลออก ศูนย์ เก้า นะครับ ออกสลับกัน เก้า มาที่หลักหน่วย ศูนย์ มาที่หลักสิบ ก็ถือว่าถูกทั้งสองตัวนะครับ สถิติย้อนหลังให้ดูมันก็เข้าดีหมดนะครับ แต่ในงวดที่จะถึงนะครับ ไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่ดูนะครับว่าตัวเลขทั้งสองสูตรจะได้เลขอะไรนะครับ แล้วจะชนตัวไหนนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ ใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ สองบวกสองได้สี่ บวกหลักร้อยบนเลขสอง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหลักหน่วย หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสาม สูตรนี้จะบวกเลขหนึ่ง บวกเลขหนึ่งคงที่ สี่บวกสองได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งสิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปดนะครับ สิบแปดบวกหนึ่งสิบเก้า ได้เลขเก้า ตัวแรก สูตรบวกหนึ่งบวกสาม เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ศูนย์บวกสามได้สาม ได้เก้าศูนย์สามนะครับ ในสูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม นี่คำนวณสามงวดติดเลยนะครับ งวดเก้าศูนย์สามก็ออกเก้าเก้า เก้าศูนย์สาม ออกศูนย์เก้า งวดนี้ก็ได้เก้าศูนย์สามอีก ไม่รู้จะมาตัวไหนนะครับ มาดูสูตรที่สองกันก่อนนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับ บวกกันสามครั้ง สาม แปด ยี่สิบสี่ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง หก หก สิบสอง ไม่มีคงที่นะครับ เท่ากับเลย ยี่สิบสี่นะครับ บวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นสามสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดตัวแรก สูตรบวกห้านะครับ บวกหนึ่ง เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม ได้เจ็ดสองสามนะครับ ในสูตรที่สอง เจ็ด สองสาม ตัวเลขงวดนี้ ดูว่าเหมือนกันตัวไหนนะครับ เลขเก้าไม่มีนะครับ เลขศูนย์ก็ไม่มีนะครับ มีเหมือนกันตัวสุดท้ายคือเลขสาม ผมเว้นไว้ตรงนี้ แอบๆไว้หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะมาอีกตัวใดตัวหนึ่งในสองตัวนี้นะครับอาจจะเป็นเก้ากับศูนย์หรือเจ็ดกับสองที่จะมาคู่กับสามนะครับเพราะว่า ทั้งสองสูตรมันเดินดีเหมือนกันหมดนะครับมันเข้ามา สถิติเท่ากัน แต่ตัวเลขในงวดวันที่สิบหก ไม่เหมือนกันเหมือนกันแค่เลขสามตัวเดียว ดังนั้น มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะเป็น เจ็ด สาม สอง สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม ก็ดูตามนี้เนาะมันชนสามนะครับ ชนสามเนี่ยเท่ากับ มีไล่ตั้งแต่เก้าแล้วกันนะครับ เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สามแล้วก็สอง สาม เอาจากเลขเจ็ดเลขสอง เลขเก้าเลขศูนย์มาจับกับเลขสามนะครับ ถ้าสามมาจริง ก็จะมีตัวเลขอยู่แค่ สี่คู่หรือถ้าใครจะคิดว่าเป็นเบิ้ลสามสาม ก็ได้นะครับ หรือถ้าสูตรมันหลุดมันก็อาจจะเป็นเลขอื่นได้เหมือนกันนะครับถ้าสูตร เก้าศูนย์สามหลุดหรือมันมาแค่เลขสามตัวเดียว แล้วอีกตัวมันไม่มานี่ก็อาจจะเป็นเลขอื่นเหมือนกันกับสูตรเจ็ดสองสามนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าชอบสูตรไหนนะครับใครจะจับ ตัวเลขเก้าศูนย์เจ็ดสองมาใส่กับสามอย่างที่ผมจับนี่ก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปรอลุ้นกันในวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเราถึงจะรู้คำตอบ ว่าสูตรไหนจะเข้า เก้าศูนย์เจ็ดสองตัวไหนจะมาคู่กับสามนะครับรอดูในวันที่สิบหก ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสูตรใหม่ๆก็ลงให้ทุกวันนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็สามารถเลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ โดยส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเลขไหนจะมานะครับ เอาแนวทางสูตรโค้งสุดท้ายมาครบสองตัวล่างเทียบชนสองสูตรก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ